ยิงกระห้อง ห้อง ห้อง เห็ดกำลังงาม กำลังขึ้นงาม มาจะเอาเห็ดไปไว้แล้ว เอาถุงมาใหม่ ป๊าด ทางในพุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดหยังบ่ปลาลำปลาเหลือนะ พุ้นน่ะ เห็ดปวกฝรั่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด ตัว ตัว ปลา หลายปลาล่ำปลาเหลือ พุ้นน่ะ ขนาดฮอยเขาเก็บแล้วนี่ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ อันนี้เขางัดเอาเลย เขางัดเขาเงาเลยของ นี่ ยังได้อยู่นี่ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องพุ้นน่ะ จะบุดจะปัด พุ้นน่ะ ตังในพุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ยายตกเก็บอยู่พุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ มันก็ขนไปใส่รถ โอ้ จะปะ โอ้ยน้อง พุ้นน่ะ ยายเก็บอยู่พุ้นน่ะ ข้าเนาะ พุ้นน่ะ ป๊าด เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยพี่น้อง ล้ำขนาดนั้นเนี่ย พุ้นน่ะ ลุ่นๆๆ หมด อันนี้เขาลก เขาลกทิ้งเมื่อกี้ เงาได้อยู่เนี่ย สมพูดอ่ะ จะพูดจะเป็นทั้งหมด พุ้นน่ะ เขาไปตั้งพุ้นน่ะ ป๊าด ป่าเห็ดดงเห็ด อยู่เมืองฮุบ เมืองฮุบ เมืองทก ทก ป๊าดแล้ว พี่น้องพุ้นน่ะ จะพูดจะเป็นพุ้นน่ะ เห็ดน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด มาอยู่เมืองฮุบนี่อีกแล้ว เห็ดน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> จักหก จักหก จักหยังบ่ฮู้จัก ติดหน้าหยังหมด ป๊าด ป่าทั้งนั้นได้ก็มีหมดนะ พุ้นน่ะ เจ้าโลตลาดเห็ดนะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จะเอาสักคำใด จะเป็นรถอะไรนะ ป๊าด โอ้ โอ้ บ่พี่ บ่พี่ ป๊าด อัน เบิ่งอัน ป๊าด เขาลกทิ่มพุ้นน่ะ ของพวกฝรั่งเอาไว้เมื่อกี้น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด จุดบุดจะปาด พี่น้องเห็ดเอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ งามๆ นะ ปาดเต้า ปาดเต้า พี่น้องเอ้ย อยู่阿拉斯ก้าทั้งเห็ดทั้งป่า ทั้งสัตว์ป่า พุ้นน่ะ ป๊าดเต้า อันนี้เป็นกองอยู่นี่ ปาดเต้า ปาดเต้า อันนี้เป็นเห็ดพับบ่อนี่ของคนฝรั่งเขามากินตัวนี้พับบ่อ อันนี้เป็นเห็ดปวก เฒ่าแล้วเนาะ แต่เสียดายเนาะ มาบ่ทัน นี่เป็นเห็ดดำ ลกเอาจี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มันต้องตัดอันเสื้อ น้ำเสื้อที่มันจะออกไปเป็นเสื้อเป็นพันธุ์ มันอยู่นี่ ในสปอร์มันอยู่ข้างหลังนี่ เห็นไหม มันแม่นอยู่หางมัน แม่นอยู่หางมัน พุ้นนะ โอ้ งามงาม พุ้นนะ พุ้นนะ ป๊าด โอ้ หลายๆ เนาะ อย่างนี้พวกนี้ พวกนี้ก็ออกใหม่ได้นี่เนาะ มันเป็นตัวขาว นี่ก็ออกใหม่นี่ มันฝนบ่ตกแล้วมันอยากแห้งหน่อยนี่บ่ ถ้าฝนตกแห้งนี่งามเลย เก็บไปกองพุ้นนะ ปาดโธ่ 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 พี่น้อง ต้องแห้งมาใส่เห็ด มาใส่เห็ดตัวกันเนอะมา เอาไปใส่ในรถ มันฮ้อน มันฮ้อน พอดีนะ นี่ก็พอดีแกง เอาผัดใส่น้ำมันหอย อันนี้เห็ดพับบอนี่ฝรั่งเขามักนะตัวนี้ Yes, yes, a lot mushroom here นี่เห็ดปลวก อู้ นี่งาม ยังหนักอยู่ ป๊าด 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 ทางนี้บ่มีเห็ดเด้อ เพิ่นก็ว่าเพิ่นตั๋ว เพิ่นตั๋วกัน พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง เห็ดน่ะ ตัวงามๆ นะพุ้นน่ะ ป๊าด หนักตึกๆ เลย พุ้นเลย ป๊าด พุ้นน่ะ ป๊าด เออ ป๊าด พุ้นน่ะ ถมอยู่ตะมุยานี่นะ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นไป พุ้น ป๊าด พุ้น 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 ป๊าด ป๊าด โอ้ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดน่ะ เจ้าไปรอดนะนี่ นั่นน่ะ ปะตะ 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 ปาด ตะ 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 หลายแต้หลายว่ะ อือฮึ ปาด เห็ดงาม งาม ใช่ ว่าอะไรทางนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทางป่าในพุ้น ปาด ทางพุ้น ให้พุ้นน่ะ ตึ๊ด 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 รถมาขนเอาได้จะเอาหมดนี่ ปาด โต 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 ปาด ลูก ทับป่ามีหมดนี่ พุ้นน่ะ ทางนี้น่ะ ซุนทางพุ้นนี่น่ะ พุ้นน่ะ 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 ไปเหยียบนะ พุ้นน่ะ ปาด พุ้นน่ะ ปาด โต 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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ได้พ้นให้ลกที่ปูน ปาด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง เอาว่ะ พี่น้อง โอ้ย น้อง เห็ดนะ เอาใส่ผัดใส่น้ำมันเนย ใส่เนย ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง สุดๆ เลยนี่นะ เพราะนี่มันกำลังปูดออก มันปูดใหม่ๆ พุ้นน่ะ โอ้ ตอนนี้ยังกำลังงามของเลย พุ้นน่ะ ไหนพุ้นน่ะ ป๊าด เด้อ เงามัน เงาอะไร กินข้าวจาน แปลงเอา เอาแมงไม้หลาย นี่ล้าง ล้างแล้วเอาใส่อัน ใส่อย่างซิปล็อกไว้ แล้วก็เอาใส่ฟรีเซอร์ไว้ ก็แช่แข็งไว้กินยามฤดูหนาว อาหารป่าเห็นบ่ อาหารป่า ดีกว่าซื้อตลาดได้ทีนี้ นี่จะเฮ็ดหมก นี่จะเฮ็ดหมกเห็ด หมกเห็ด เห็ดห่อหมก ห่อแอบเห็ด เห็ดนี่เอาผัดเนย ผัดหยัง ผัดหยัง เฮ็ดหยังก็ได้หมดละ แกงแบบแกงไก่ก็ได้